ทีนี้เรากลับมาดูเนาะคือเคสนี้นี่มันจะเป็นประโยชน์กับ ผมเห็นถ้าระบุชัดๆเนี่ยสองส่วนเนาะส่วนหนึ่งก็คือ ชุดความรู้ ให้กับผู้ประสานงานที่ไปทำกับโรงเรียนแล้วก็จะไปหนุนครูแนะแนวในโรงเรียนนะให้ทำงาน ในตัวอย่างของเด็ก ตั้งครรภ์สมมติเนี่ยเนาะอันนี้เอาระบุให้ชัดเลย ผู้ใช้ประโยชน์ก็คือผู้ประสานงานที่จะไปทำกับโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนนั้นมีเด็กตั้งครรภ์ นะครับแล้วเขาจะใช้โรงเรียนนี้เป็นกลุ่มเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขามีชุดความรู้อะไรที่ผู้ประสานงานควรจะมีชุดความรู้อะไรไงเข้าไปทำงาน นะครับ กับครูแนะแนว เนาะกับอีกอันนึง เรามีตัวอย่างของครูชื่ออะไรเนาะที่เราไปถอดเนี่ยเนาะ ครูปนัดดาเนี่ยเนาะ เป็นคนที่ทำได้ดีแล้วเราก็ไปถอดจากเขา ขึ้นมาเพื่อเอา วิธีคิดวิธีการของครูปนัดดาเนี่ยนะครับไปแนะนำครูแนะแนวในโรงเรียนใหม่ที่เราเข้าไป ใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดเนี่ยสิ่งที่ list ขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าครูแนะแนวต้องเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเนาะ ที่เราถอดแล้วเนี่ยนะครับ ในกรณีที่ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์เนี่ยนะครับ อันแรกที่สุดเลยที่เราพูดถึงก็คือครูแนะแนวต้องเกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนที่ตั้งครรภ์ นะ หนึ่งจะมีวิธีการยังไงที่ให้เขา trust ครูให้เขาเปิดใจกับครูให้เขา มีความรู้สึกไว้วางใจครู นะอันนี้คือ how to ที่เราควรจะได้รับจากครูปนัดดา ครูปนัดดามีวิธีการอย่างไร นะที่ทำให้เด็กเปิดใจวางใจเล่าเรื่องราว นะฮะรวมทั้งข้อมูลอื่นๆที่จำเป็นที่จะจัดการต่อเนาะเช่น พ่อเด็กเป็นยังไงแม่เด็กเป็นยังไง นะครับ นิสัยเป็นยังไงซึ่งมันมีผลต่อการสื่อสารเหมือนกัน นะครับ นี่คือตัวนักเรียนใช่ไหมอันที่สองก็คือว่า โรงเรียนมีทุนในเชิงของข้อมูลของเด็กเช่นการตรวจเยี่ยมครอบครัวการเยี่ยมเด็กที่บ้านอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนใหญ่โรงเรียนมักจะอ้างว่ามีข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้อยู่ ว่าการเยี่ยมครอบครัวเด็กนะ สิ่งเหล่านี้ มันมีข้อมูลอะไรบ้างที่ครูแนะแนวจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ นะครับนั่นคือทุน ทีนี้นอกจาก ครูแนะแนวจะเกี่ยวข้องกับนักเรียนแล้วเนี่ยเนาะไอ้ชุดความรู้ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับนักเรียน นั่นคือชุดที่หนึ่งเนาะชุดที่สองก็คือชุดความรู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหาร วิธีสื่อสารเพื่อให้สร้างความร่วมมือกับผู้บริหารในการขับเคลื่อนต่อคืออะไร นะ นี่คือผู้บริหารเนาะมันมีทั้งผู้บริหารที่ยินดีทำเลยเอาเลยไฟเขียวเลยนะกับผู้บริหารที่อย่าไปยุ่งเขาอย่าอะไรก็แล้วแต่นี่ไม่รู้นะเวลาเราเข้าไปเนี่ยผู้ประสานงานก็ต้องไปวิเคราะห์ไม่ใช่ครูแนะแนวอย่างเดียวจะต้องไปดูผู้บริหารด้วยถูกไหมว่าไอ้เคสโรงเรียนนี้เราเข้าไปเนี่ยถึงครูแนะแนวจะเอาแต่พอไปเจอผู้บริหารผู้บริหารไม่สนใจเลยแถมไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านสมมติเนี่ยเนาะ นะครับก็อาจจะเป็นอุปสรรคใหญ่เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูด้วยว่าผู้บริหารเป็นอย่างไรแล้วก็ตัวเอาละสมมติผู้บริหารโอเคหรือผู้บริหารโอเคปานกลางครูแนะแนวจะมีวิธีสื่อสารพูดยังไงกับผู้บริหารด้วยในการให้ความร่วมมือ นะครับนั่นคือตัวละครตัวที่2เลยนะ ตัวที่3ก็คือเพื่อนครู นะครับการช่วยเหลือในการเรื่องการเรียนจากเพื่อนครูที่เกี่ยวข้องก็แสดงว่าเด็กตั้งครรภ์ต้องหยุดพักไม่สบายเนาะนะเพราะฉะนั้นไอ้วิชามันจะ drop ไป ทำยังไงให้ครูคนอื่นจะเข้าใจ ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องครูแนะแนวจะต้องไป มีชุดความรู้ในการจะไปสื่อสารสร้างความร่วมมือกับครูนะครับ ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ครูแนะแนวจะต้องเกี่ยวข้องก็คือการประสานงานกับครอบครัว นะครอบครัว แน่นอนที่สุดต้องรู้ข้อมูลครอบครัวต้องรู้ข้อมูลนิสัยพ่อแม่นะครับแล้วตัวเองจะไปจูนไปสื่อยังไงครูปนัดดาให้ข้อมูลเราอย่างไรนะครับที่จะให้ครอบครัวให้ความร่วมมือและครอบครัวจะต้องแสดงบทบาทยังไง ให้กำลังใจเห็นใจช่วยดูแลในจุดไหนครูแนะแนวสามารถให้คำแนะนำกับครอบครัว1 2 3 4ได้ไหม นะครับ ถัดไปก็คือเรื่องการส่งต่อบริการ ก็แสดงว่าอันนี้ส่งต่อไปที่หน่วยพยาบาลส่งไปโรงพยาบาลส่งอะไรก็ตามนะก็แสดงเป็นความสัมพันธ์ที่ผอ.ต้องเกี่ยวข้องแล้ว ใช่ไหมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ นะฮะ เป็นหน้าที่ครูแนะแนวทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าผอ.ให้ฝ่ายห้องพยาบาลนะเป็นคนที่เชื่อมโยงกับโรงพยาบาลอยู่อะไรต่างๆนี่เป็นเรื่องการแบ่งบทบาทหน้าที่และทุนที่มันอยู่ในโรงเรียนนะอันนี้ต้องไปดู ถัดไปก็คือเรื่องการฟื้นฟูสภาพจิตใจให้นักเรียนกลับมาเรียนตามปกติเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเตรียมทั้งตัวเด็กเอง ว่ากลับไปอย่าอายนะขอให้มันมาถึงจุดนี้แล้วมันควรจะทำใจยังไงเข้มแข็งว่าอะไรเนี่ยคือการ counseling เด็กเนี่ยเนาะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ขณะเดียวเด็กอย่างเดียวไม่พอนะกลับมาเพื่อนล้ออีก สายตาของครูอีกอะไรอีกเยอะเลยถูกไหม ก็แสดงว่ามันต้องเตรียมสภาพแวดล้อมให้เด็ก นะให้เด็กกลับมาแล้วเขาจะมาเรียนปกติได้เนี่ยคือมันต้องเตรียมสภาพแวดล้อม เพราะเด็กเนี่ยพอมันพลาดแล้วพอมันกลับมาเนี่ยมันจะถูกสภาพแวดล้อมกดดันส่วนใหญ่จะถูกสภาพแวดล้อมกดดัน เป็นทั้งตัวเขาเองก็ต้องเตรียม อาจจะต้องเตรียมว่าเตรียมเพราะว่าเขาจะต้องมาเจออะไรบ้างนะทำใจไว้อะไรต่างๆพวกนี้เนาะ กับส่วนที่สองก็คือเตรียมสภาพแวดล้อมให้เอื้อกับเด็กที่สุดนะ ฮะ ซึ่งปกติของเราเราไม่ละเอียดพอที่จะดูสิ่งเหล่านี้แล้วเรามักไม่ได้เตรียมบางทีเราไปเตรียมแต่เด็กอย่างเดียวหรือเตรียมครูบางคนนะเสร็จแล้วในท้ายที่สุดเด็กก็ถูกกระทำซ้ำ อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นที่เราพูดถึงประเด็นหลักประเด็นรองเนี่ยมันคงอาจจะแยกไม่ค่อยได้แล้วเพราะมันเป็นระบบ นะมันเป็นทั้งระบบ นะครับระบบที่ หนึ่งผู้ประสานงานต้องเข้าใจว่า ตัวละครที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทั้งระบบเป็นใครบ้าง ใช่ไหมครับต้องไปตรวจสอบว่าถ้าเราจะไปเสริมครูแนะแนวเนี่ย เราต้องให้โรงเรียนนั้นถ้าจะเลือกเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปประเมินโรงเรียนแล้วว่า ผู้บริหารพอโอเค นะครับแล้วก็มีการถ้า เราก็พูดง่ายๆว่าถ้าเรารู้ว่าภาพปลายทางควรจะเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปเช็คทุนว่าโรงเรียนนี้มีโอกาสที่เราจะเข้าไปแล้วก็ผลักดันลากเส้นความสัมพันธ์เชื่อมโยงนะแล้วก็ผลักดันให้เกิดอย่างที่เราอยากเห็นได้หรือไม่ ก็ต้องไปเช็คทุนเช็คคนระดับหนึ่ง นะครับตอนนี้ถ้าเราไม่เช็คคนพอทำไปแล้วก็ติดคนโน้นติดคนนี้อะไรต่างๆพวกนี้ นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเช็คทุนมากกว่าอันนี้ในแง่ของผู้ประสานงานเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกค้าในเรื่องนี้เนี่ยและเรื่องนี้เรื่องสำคัญมากแพทเพิ่งจับมือกับทางกระทรวงศึกษา นะครับสสสเข้าไปด้วยทำสัญญาในเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเด็กท้องก่อนวัยเนี่ยเนาะนะครับนี่เป็นประเด็นวาระแห่งชาติไปแล้ว จริงๆงานที่พวกเราทำตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆถ้าถอดบทเรียนแล้วก็ออกมาเป็นชุดนะครับคู่มือขั้นตอนนะครับให้ทั้งผู้ประสานงานและให้กับครูแนะแนวได้เนี่ยนะโอ้ตัวนี้จะนะฮะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ทีนี้เอาละครับลงไปข้างล่างเลยเนาะเมื่อกี้ที่คำแนะนำแนะแนวเนี่ยเนาะข้อเสนอแนะ ป้องกันเยียวยาดูแลและฟื้นฟูเนี่ยนะฮะไอ้คำเหล่านี้เนี่ย ก็คงจะต้องเอาไป ตีความว่าในโรงเรียนขณะนี้เนี่ยโรงเรียนจะมีมาตรการในการป้องกัน มาตรการเยียวยาดูแลและฟื้นฟูอย่างไรนะถ้าดูทั้งระบบ นะครับก็หมายถึงครูแนะแนวก็ต้องคำนึงถึงเรื่องการป้องกันเยียวยาดูแลแล้วก็ฟื้นฟูนั่นแหละ นะครับไม่ได้ไปทำเฉพาะไอ้ส่วนที่มันเกิดเคสนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ป้องกันเนี่ยเคสมันจะมากขึ้นใช่ไหมแต่เราก็จะพบทันทีเลยว่า ครูป้องกันไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้เพราะปัจจัยสังคมปัจจัยชุมชนมันแรงกว่า เราถึงพูดถึง ห้องเรียนชุมชนพูดถึงห้องเรียนชีวิตนะห้องเรียนชุมชนพูดถึงวิชาชีวิตวิชาชุมชน ถ้าผู้ปกครองไม่มาจับมือและสร้างจัดการศึกษา4วิชาเนี่ยนะมันไปไม่ได้หรอก นะครับถึงโรงเรียนจะตั้งรับยังไงนะภาระการสอนเอ่ยอะไรเอ่ยจำนวนเด็กเอ่ยนะ มันความรู้เอ่ย นะ ใจที่อยากจะทำเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยมันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องถอยกลับไปที่ว่าไอ้การป้องกันเนี่ยนะครับมันจะทำได้อย่างไรนะครับที่ครูทำอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ถัดไปอีกนิดนึงอันนั้นแก้นิดนึงนะครับ brainstorming เนาะเมื่อกี้เขียนผิดนะครับในตัวนั้น brainstorming แล้วก็ตรงนี้เราแยกให้ดีนะระหว่างคำว่า brainstorming กับ brainstorming กับ dialogue นะ ผมอยากจะให้มันแยกกัน เพราะ dialogue กับ brainstorming ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปใช้ภาษามันนัวนัวปนปนแล้วมันจะทำให้เราสับสนได้ brainstorming ก็คือระดมความคิดใช่ไหม แต่ว่าไอ้ dialogue นี่คือมันมาพูดลึกๆ มันเอาประสบการณ์เอาอะไรมาให้ meaning ให้ความหมายมันมากกว่า brainstorming นะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามแยกแยะไอ้เครื่องมือสองตัวนี้เนี่ยให้มันต่างกันเสียนะครับอย่าใช้ปนกันจนกลายเป็นว่านะครับมันกลายเป็นตัวเดียวกันนะครับอันนี้อยากให้ระวังในการใช้เครื่องมือ นะครับ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เติมให้เนาะแล้วก็คิดว่าเคสนี้ดีมากเพราะว่ามันเป็นเคสที่ จริงทุกเคสผมบอกแล้วที่เราเลือกมามันดีทั้งนั้นนะ <laughs> เพียงแต่มองในเรื่องว่าเราจะเอาไปผลักดันใช้ประโยชน์เคสเหล่านี้อย่างไรนะหรือทำให้มันคมชัดลึกยังไง นะครับ ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะนะแล้วก็ไป เจาะให้มันตั้งเป้าว่า เขียนคู่มือให้ผู้ประสานงานกับเขียนคู่มือให้ครูแนะแนวนะถ้าคิดแบบนี้แล้วมันจะไปเห็นรอยต่อรอยเชื่อมได้ นะครับ ว่าเราจะต้องไปเติมอะไรอีกนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราเขียนคู่มือให้ผู้ประสานงานที่จะไปทำกับโรงเรียนในการที่เป็นหนุนครูแนะแนวนะครับ ผู้ประสานคนนั้นเนี่ยพอดูแล้วเขาอ่านแล้วเขาทำได้ไหมเนาะหรือถ้าจะไปให้ครูแนะแนวก็นะครับ ก็ดูที่ว่าครูแนะแนวพออ่านแล้วอ๋อเห็นชัดเจนเลยขั้นตอนจะทำอะไรอย่างไร นะครับ อย่างนั้นนะมันก็จะชัดขึ้นในการถอดบทเรียน แล้วเราก็จะชัดขึ้นว่าเอ๊ะเราขาดอะไรในการถอดบทเรียน อย่าลืมว่าการถอดบทเรียนมันไม่ใช่ความสนใจของเราลำพังนะ แต่ความสนใจท้ายสุดมันอยู่ที่คนใช้ประโยชน์ไง เพราะฉะนั้นถึงเราจะสนใจยังไงบางทีมันก็ไม่ครบ มันต้องไปตรวจสอบกับผู้ใช้ นะ ถ้าผู้ใช้เราถอดมาขนาดนี้แล้วผู้ใช้เขายังสนใจมุมแง่มุมอื่น แสดงว่าเราก็ยังตอบสนองได้ไม่100%นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์เป็นเรื่องที่สำคัญกว่า เนื่องจากเราได้รับคำเตือนมาจาก โรงแรมบอกว่าอยากให้ทานข้าวเที่ยงตรงเนาะ เพราะเข้าใจว่าคนจะเยอะหรืออะไรต่างๆพวกนี้จะมีปัญหา
มาแล้วค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
นะ
เขามากันเต็มเลยค่ะข้างล่าง
เหรอ
จ้ะ
ก็แล้วยังไงอ่ะก็ต้องเริ่มเที่ยงนั่นแหละ <laughs> นะ
จ้ะ เราก็ต้องกินแหละ